คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มันเป็นของหมอ
นี่กินมากินกินนิดเดียวใช่ไหม
ซื้อมาจากคลินิกใช่
นิดเดียวใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
แม่งเอ้ยพลาดแล้วนะ
หูแดงเลย มีที่ลงไหม มันออกฤทธิ์หนึ่งชั่วโมงยังไม่ออกฤทธิ์หรอกเพิ่งกินไปเมื่อกี้เอง
โอ้ข้างในวันนั้นกินคูณสามคำเดียว
เหรอ
เออ
มาเลยเหรอ
มาเลย
โอ้โหแล้วตอนเนี้ย
ดูหูดิ
Some call me a renegade, the enemy. Throw your hands up if you feel the same. Oh, living life at the edge. Just say what you wanna say.
พวกเราซิกดูส
ผมอุ้มครับ
ผมมานะครับผม วันนี้พวกเราจะมา เพิ่มวิตามินให้กับเพื่อนๆ โดยการใช้วิตามินบำรุงร่างกาย
ตอนนี้เพื่อนๆกำลังนั่งปาร์ตี้อยู่ข้างนอกครับ
ใช่ครับ
มีผมสองคน มีมานากับอุ้มกำลังวางแผน วางแผนร้าย
ไม่ไม่เชิงว่าร้ายหรอกเราจะเราจะมาดูว่าปฏิกิริยา
react เป็นยังไง
ใช่ react ว่าเพื่อนๆ ได้รับสารเคมี เอ้ยไม่ดิได้รับวิตามินพวกนี้ไป
เฮ้ย
มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าครับ เดี๋ยว
คลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่าใช่ครับ รอดูมันจะเป็นยังไง ลอย สวยแล้ว
เอ้ยออกไปมันมืด ดูไม่ออกมั้ง ชิมไหม
ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ โดนเลย
เส้นเข้มเลยเนาะ
เจ็บก็บอกเจ็บ เป็นไรเด่น
ร้อน
ร้อนเหรอ อารมณ์มันเป็นยังไง
งานเออหยอกหยอกร้อนนี่นะ
ร้อนเหรอ ก็ยังไงก็เปิด พัดลมก็เปิด
ร้อนหน้าร้อนตามัน
เท้าเป็นไร
เนี่ยดูหน้าเลยเริ่มแดงแล้วนะ
เป็นไรอยู่ดีๆทำไมร้อนอ่ะ
อุตส่าห์
A few moments later.
ไม่ทำอะไรเลย เออ
ใส่ไอ้เข้าไป
ไม่ได้ใส่อะไร
แก้วเดินหายแล้วมา
มันเป็นของหมอ
นี่กินมากินกินนิดเดียวใช่ไหม
ซื้อมาจากคลินิกใช่
นิดเดียวใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
ขนาดไหนเมื่อกี้กินลืม
บึกหนึ่งอ่ะ
เหรอ
อืมไม่ไม่ออกผลหรอก เด่นเอาอยู่อยู่แล้ว มีที่ลงอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไปเข้าใจไปห้องไป ก๊กเปิดเถอะเด้อ
มีที่ลงไหม
แม่งเอ้ยพลาดแล้วนะ
หูแดงเลย มีที่ลงไหม มันออกฤทธิ์หนึ่งชั่วโมงยังไม่ออกฤทธิ์หรอกเพิ่งกินไปเมื่อกี้เอง
โอ้ข้างในวันนั้นกินคูณสามคำเดียว
เหรอ
เออ
มาเลยเหรอ
มาเลย
โอ้โหแล้วตอนเนี้ย
ดูหูดิ
<laughs>
ให้ปั้นเขาหนึ่งละจำมาเขาเบาตาละจำมาแขนละจำมาขาละจำมาหน้าจำไหลให้จำลึกลึกเข้าไปตั้งในปะนะโอใหญ่ๆจะจำใส่แห้งแห้งจำเอง
อ่าอ่า
ไม่ได้ถ่าย